ไม่ได้จดทะเบียน
ไม่ได้จดครับ
คือไม่มีอะไรเลยว่าง่ายๆมีแต่หน้าร้านอย่างเดียวถูกต้องไหม
ใช่ครับ ใช่กันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมากันอีกแล้วนะครับกับโตรถดีวันนี้พามาดูนะว่าตอนนี้นะปัจจุบันนะครับผมจัดทุกเคสดันทุกเคสไม่ขาดทุนผมขายลดยอดมาเลยไฟแนนซ์อยากลดยอดผมเท่าไหร่ลดยอดมาไม่ขาดทุนผมขายขายทุกกรณีนะครับย้ำนะขายทุกกรณีมาดูเคสนี้นะครับส่งรถตอนเช้ามาจากปทุมธานีไม่มีหาอะไรเลยเอาอย่างนั้นนะครับแบบเป็นคำพูดแบบตรงๆไปเลยนะครับไม่มีอะไรเลยมีแค่หน้าร้านซ่อมมอไซค์อย่างเดียวไม่มีใบจดทะเบียนไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับแต่หน้างานจริงตรวจสอบได้ออกรถ 300,000 บาทผ่านคนเดียวไปเลยนะไม่มีประวัติผ่อนด้วยนะครับย้ำนะไม่มีประวัติผ่อนด้วยลูกค้าใสๆลูกค้าใสๆย้ำเลยนะครับนะลูกค้าใสๆไลฟ์โชว์เรียวๆไปเลยนะครับนะไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรเลยเนาะตามมาตามมานะอยากโชว์ทำอาชีพอะไรอยู่นะครับพี่
มอไซค์ครับ
ซ่อมมอไซค์เนาะมีประวัติผ่อนอะไรบ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเนาะไม่ได้จดทะเบียน
ไม่ได้จดครับ
คือไม่มีอะไรเลยว่าง่ายๆมีแต่หน้าร้านอย่างเดียวถูกต้องไหมวันนี้ก็จบได้จริงมาจากไหน
ใช่ มาจากปทุม
โอ้โหกี่ร้อยกิโลปทุมเนี่ย
100 กว่าโล
ต้องมีประมาณ100 150ได้เนาะ ราวๆนั้นแน่ๆบอกเลยนะครับนะถ้าไม่มั่นใจพี่เขาคงไม่มานะเส้นกี่วันผ่านนะตอนนั้นวันเดียวแต่ไม่สะดวกมารับเพราะอยู่ไกลเนาะวันเดียวผ่านนี่ขนาดอาชีพไม่มีประวัติเป็นอาชีพส่วนตัวแค่ตรวจหน้างานวันเดียวผ่านบอกนะครับเดี๋ยวนี้ผมเซ็นทุกเคสเซ็นทุกเคสแต่เนื่องจากต้องบอกนะครับนะเนื่องจากตอนนี้เนาะ ถ้าเป็นอ่อนๆอย่างนี้ผมจะบังคับให้จ่ายงวดแรกเนาะไม่ให้โปรขับฟรีไปแล้วก็จัดที่ยอดต่ำลงลดราคาพูดง่ายๆแล้วก็ให้จ่ายงวดแรกไปเพื่อเป็นการการันตีว่าจะส่งรถก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่อยากมีรถไม่ใช่เรื่องยากนะครับขอแค่ผมตรวจอาชีพได้จะเป็นเกษตรกรก็ได้แล้วนะครับขอมีสมุดเขียวไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของที่ขอมีสมุดเขียวสมุดเกษตรกรเนาะจะเปิดร้านอะไรก็แล้วแต่ปะยางซ่อมรถซ่อมมอไซค์โรงกลึงอะไรก็ได้นะครับขอผมตรวจได้ ผมย้ำนะครับนะขอแค่ผมตรวจอาชีพได้ แล้วเป็นอาชีพจริงไม่ใช่อาชีพที่เฟกขึ้นอย่างเช่นไปยืมเพื่อนมา ไปขอใช้สถานที่เพื่อนอย่างนี้ไม่เอานะครับนะไม่เอาอย่างนี้เท่ากับหลอกลวงนะครับเดี๋ยวผมจะส่งฟอร์ดนะครับนะคือคุณจะติดแบ็คลิสต์ของไฟแนนซ์ไปยาวเลยอย่าหลอกผมนะครับเนาะอย่าหลอกผมบอกผมมาจริงๆเลยพี่ผมทำอาชีพนี้อยู่พี่ผมทำอาชีพนี้อยู่ประมาณนี้นะครับนะจะช่วยให้นะครับทุกเคสช่วยทุกคันดันทุกเคสทำได้จริงนะครับภูมิใจมากนะครับมา100 กว่ากิโล ไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่หน้าร้านอย่างเดียวเนาะทำได้จริงเนาะฝากไว้ด้วยนะครับกับโตรถดีบายพาสชลบุรีนะครับสาขา1นะสาขา2นะครับเครือสหพัฒน์ใครสะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับนะมาตรฐานเดียวกันทำแต่รถบ้านไม่มีรถสวมรถซากตัดต่อชนหนักแน่นอนเนาะเดี๋ยววันนี้เกรงใจพระนะครับพระนั่งแล้วเดี๋ยวจะถวายสังฆทานเนาะฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ